สวัสดีครับ อันนี้เรามา ตัวอย่างนะครับ เป็นเครื่องอบข้าวนะครับผม นะเป็นให้กับกลุ่มสมัชชานะครับผมจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับผมตอนนี้ก็อบข้าวเปลือกนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับผม105ครับ กับตัวเจ้า GD ไอ้เจ้า GD 2500นะครับผมตอนนี้นะครับ ความจุไม่เกิน3ตันนะครับผมนะ เป็นเครื่องอบนะครับที่มีระบบการหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนนะครับจาก ตรงนี้นะครับผมนะตรงกลางที่เป็นสีดำนะครับผมนะลงมาสู่ด้านล่างนะโดยการผ่านลูกโรตารี่นะครับ นะอุปกรณ์มีกันบ้างนะครับมี1ที่เทข้าวนะครับผมที่เทข้าวคือนี้นะฮะ นี่คือที่เทข้าวนะครับ นี่คือเทข้าวนะครับผมเทข้าวลงไปใส่โต๊ะกระเพาะนะครับ เข้าไปเก็บในถังนะครับผมทางนี้นะครับนี่คือหัว burner นะครับสีแดงนะครับหัว burner นำเข้าจากอิตาลีให้ความร้อนผ่านลูกบวบนะครับและมีเซ็นเซอร์ควบคุมความร้อนนะครับ เข้าไปและเปลี่ยนความร้อนนะครับ แล้วก็ออกไปตรงนี้นะครับ ไปถึงท่อดูดลมนะครับ ผมดูดลมอากาศนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนความชื้นจากกันนะครับนะ จากนั้นนะครับ ผมจะควบคุมด้วยผ่านด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ตู้ control นะครับ ผมนี่ ตู้ control ที่ควบคุมด้วยระบบหน้าจอสัมผัสนะครับ ผม นี่ผมหน้าจอสัมผัสนะครับ ควบคุมด้วยระบบมือมีปรับด้วยมือนะครับ ผม ระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ผม มีระบบอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ผมนะ แล้วมีระบบแจ้งเตือนนะครับ ผมมานะให้กับเกษตรกรนะครับ ผมแล้วตัวนี้ครับเป็นตัวเบรกข้าวหรือโรตารี่ก็ได้นะครับจะเรียกจะทำงานหยุด เปิดปิดปล่อยนะครับ ผมนะ น้ำที่หยุดอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงครับติด เห็นไหมทำงานแล้วครับเนี่ยทำงานแล้วเนี่ยปล่อยนะครับปล่อยเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ผมนะ อันนี้เป็นเชื้อเพลิง LPG ก็ได้นะครับ ผม เหล็กหนานะครับ ผมเชื้อเพลิง LPG ก็ได้นะครับน้ำมัน ดีเซลก็ได้ครับผมมีมอเตอร์1แรง3ตัวเองนะครับผมนะ นี่คือพัดลมนะครับผมมาตรฐานในตู้นะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับผมไป